สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมไพวันมาอีกแล้วนะครับจะพามาดูบ้าน เดี่ยว2ชั้นนะครับเนื้อที่58ตารางวาหมู่บ้านเพชรมณฑลกรีนซอย4นะครับหมู่บ้านเพชรมณฑลกรีนซอย4ซึ่งบ้านหลังนี้ เป็นบ้านที่ตกแต่งเสร็จแล้ว 100% นะครับ แล้วก็ หลังนี้ผมก็ทำคลิปมา2คลิปแล้วนะครับแต่เนี้ยเป็นคลิปที่ตกแต่งเสร็จ 100% แล้วผมก็เลยพาท่านผู้ชมมาดูนะครับว่าตกแต่งเสร็จแล้ว กับตอนที่ผมทำคลิปแรกต่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ บ้านหลังนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับ ลูกค้าจองแล้วแต่ว่ายังทำเรื่องกู้แบงก์ธนาคารอยู่ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจก็ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับเผื่อเป็นจองลำดับ2ไปก็ได้นะครับมันมีลูกค้าจองอันดับแรกไปแล้วนะครับยังไงก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมข้างในนะครับว่าตกแต่งเสร็จแล้วจะสวยงามประมาณไหนนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ดูไว้ว่าถ้าจะซื้อบ้านก่อนตกแต่งมันจะเป็นยังไงประมาณไหนนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมข้างในนะครับตามมาเลยครับ ก็อย่างที่บอกนะครับก็คือตรงนี้ผมเหมือนเดิมตรงนี้ผมทุบออกนะครับซึ่ง คลิปก่อนหน้านี้ผมก็คุยให้ฟังแล้วล่ะแต่ผมคร่าวๆผมก็จะทำประตูสแตนเลสให้กว้างนะครับกว้างแบบนี้นะครับรถเข้าได้2คันได้สะดวกนะครับประมาณนี้สวยงามเห็นไหมครับสวยงาม สวยงามมากเลยนะครับสวยงามมากนะครับ เบานะครับ เลื่อนง่ายนะครับไม่เหมือนเหล็กนะครับเบานะครับ ก็ด้านข้างฝั่งนี้ก็ปูกระเบื้องออกมาหมดเลยนะครับปูกระเบื้องออกมาหมดเลยส่วนด้านข้างด้านนี้ นะครับก็ปูกระเบื้องแล้วมีพื้นที่จัดสวนอยู่นิดหน่อยนะครับมีพื้นที่จัดสวนอยู่นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็ปูกระเบื้องให้หมดเลยรถเข้าได้2คันจริงๆแล้วผมว่านะ หลังเนี้ย จอดตรงนี้ได้2คัน อีกคันหนึ่งถ้าเป็นรถเก๋งนะครับเหวี่ยงมาตรงนี้ได้สบายเลยนะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้ปาร์ตี้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ถ้าไม่มีรถจอดก็เอาไว้ปาร์ตี้ เดี๋ยวผมพาไปชมข้างในนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมข้างในนะครับ เห็นไหมฮะลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ กระจกบานเปลือยบานใหญ่นะครับ มองไปข้างในแล้วจะดูแล้วโปร่งโล่งสวยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ประตูบานนี้ก็เปลี่ยนเป็นปีเนียมนะครับ บานนี้เปลี่ยนเป็นปีเนียมนะครับ เปลี่ยนเป็นปีเนียมให้เรียบร้อยนะครับ ข้างในเห็นไหมครับ กระเบื้อง ไซส์ 80 คูณ 80 ลายหินอ่อนนะครับ สวยงามมากเลยนะครับสวยเสากลางก็ตกแต่งด้วยกระเบื้องอย่างสวยเลยนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นห้องนะครับ ตรงนี้จะเป็นแผงปูนผมก็ทุบออก ให้มันดูโปร่งให้มันโล่งนะครับ ฝ้า ทำใหม่นะครับ ฝ้าทำใหม่ นะครับ เป็นฝ้าฉาบเรียบ โคมไฟปลั๊กไฟ ตู้ไฟทำใหม่หมดเลยนะครับ ก็ ผมพาไปดูในครัวนะครับ พาไปดูในครัว บ้านหลังนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าเป็นบ้านที่มีส่วนต่อเติม เยอะมาก คือจากนี้ไปคือเป็นส่วนต่อเติมทั้งหมดเลยนะครับ ตัวบ้านจริงๆแค่ตรงนี้ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ก็ ใหญ่โปร่งโล่งนะครับทำกับข้าวกับปลาก็ได้สะดวกสบายนะครับ มีประตูออกด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็ทำ เป็นโต๊ะทานข้าว นั่งตรงนี้ได้เลยสบายๆนะครับ วางตู้เย็นวางอะไร วางตู้กับข้าวได้สะดวกสบายเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ครัวก็อย่างสวยเลยนะครับ ผมพาไปดูห้องน้ำล่างนะครับ ห้องน้ำล่างนี่เป็นห้องน้ำที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ เมื่อก่อนมันอยู่ในตัวบ้าน พอเราทำขึ้นมาใหม่ มันก็จะได้ห้องที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ทำให้ตัวบ้านภายใน ไม่มีห้องน้ำไม่มีห้องน้ำก็จะทำให้บ้านมันกว้างขึ้นนะครับ ห้องโถงใหญ่ขึ้น ก็ จะประมาณนี้นะครับ ส่วนของด้านล่างนะครับ ก็จะมีประตูออกด้านหลังด้วยนะครับ มีประตูออกด้านหลัง นะครับ ด้านหลังเป็นสวนดอกลักนะครับ ไม่ใช่สวนจำปีนะครับ ที่พูดมาหลายคลิปบอกเป็นสวนจำปีคือสวนดอกลักนะครับ สวนดอกลัก บรรยากาศดีนะครับ แต่ผมพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมข้างบนนะครับ ว่าข้างบนจะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวตามมาได้เลยนะครับ ก็ข้างบนก็จะประมาณนี้นะซ้ายมือก็จะมีห้องนอน2ห้องนะครับ ปูกระเบื้องอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องนอน2ห้อง นะครับ อันนี้คือส่วนของด้านหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ก็สวยงามนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ดูแลง่าย ทำให้ใหม่หมดเลยนะครับปูกระเบื้องผนังปูกระเบื้องพื้นใหม่ บ้านหลังนี้จุดเด่นมันอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจุดเด่นมันอยู่ตรงนี้อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับ เปิดออกมานะครับ เปิดออกมาว้าวเลยนะครับก็คือเป็นส่วนที่ต่อเติมออกมานะครับก็อย่างที่ผมบอกบ้านหลังนี้เราเหมือนเราได้บ้านสองหลังเลยนะครับเห็นไหมครับ บรรยากาศรอบๆลมนี่เย็นมากเลยนะครับกลางวันเนี่ยไม่ร้อนเลยนะโดยเฉพาะกลางคืนเย็นๆตอนเช้านี่หนาวเลยครับอยู่ตรงนี้นะครับเป็นส่วนต่อเติมที่ผมปูกระเบื้องขึ้นมาใหม่มุงหลังคาให้เรียบร้อยนะครับมีทำราวกันตกให้นะครับ ตรงนี้ผมว่าท่านผู้ชม ท่านไหนถ้าสนใจ ทำเป็นห้องนอนเพิ่มได้หนึ่งห้องใหญ่ๆเลยนะครับตรงนี้ หรือว่าไม่อยากทำห้องนอนพอแล้ว ก็ทำเป็นที่นั่งทานข้าวนั่งปาร์ตี้จัดสรร สังสรรค์กันนะครับหรือเอาเครื่องออกกำลังกายมาวางตรงนี้นะครับออกกำลังกายแล้วดูบรรยากาศทิวธรรมชาติวิวธรรมชาติไปด้วยนะครับก็จะได้ บรรยากาศที่ สวยงามนะครับ ก็คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ อยู่ในโซนของซอย 4 ของหมู่บ้านเพชรมณฑลนะครับหมู่บ้านเพชรมณฑลขึ้นกับเขตหนองแขมกรุงเทพ วันนี้ที่ทำคลิปคืออยากให้ท่านผู้ชมเห็นว่า ตกแต่งเสร็จแล้วมันสวยแบบไหน นะครับลูกค้าถึงได้จองบ้านก่อนตกแต่ง นะครับลูกค้าก็จะเห็นว่าเราทำบ้าน ก็น่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับที่ซื้อบ้านนะครับคือบ้านมือสองต้องบอกก่อนอีกอย่างหนึ่งคืออาจจะมีหลุดมีอะไรบ้างมันนี่เป็นเรื่องปกตินะครับมันไม่ใช่บ้านใหม่อาจจะมีบางจุดบางอะไรที่มันไม่ดีที่ช่างทำแล้วตกหล่นไปก็สามารถแจ้งทางเรามาได้นะครับ ก็จะแก้ไขให้นะครับแต่ว่าจะให้มัน 100% เหมือนบ้านใหม่บางทีก็อาจจะมีบ้างนะครับท่านผู้ชมที่ซื้อบ้านมือสองก็ต้องเข้าใจในจุดนี้นะครับเพราะว่าบางอย่างเราไม่สามารถแก้ไขได้ในโครงสร้างเดิมนะครับแต่อันไหนเราแก้ไขได้เราก็จะแก้ไขให้เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนิดนึงนะครับสำหรับบ้านเดี่ยวหลังนี้นะครับเป็นบ้านเดี่ยวชื่อหมู่บ้านเพชรมณฑลกรีนนะครับอยู่เส้นบางบอน 5 ตรงข้ามปั๊มปตท.นะครับ อยู่ในซอย 4 บ้านหลังนี้เนื้อที่ทั้งหมด 58 ตารางวานะครับ renovate ตกแต่งใหม่ทั้งหลังเลยนะครับ renovate ใหม่ตกแต่งใหม่ทั้งหลังนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจหรือว่าอยากเข้ามาชมก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับประตูบ้านไม่ได้ล็อกนะครับสามารถเข้ามาชมแต่โทรบอกนิดนึงหน่อยว่าจะเข้าไปชมบ้านนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คืออีกอย่างหนึ่งคือบ้านหลังนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับลูกค้าจองแล้วแต่ว่า ท่านผู้ชมท่านไหนที่มาดูแล้วสามารถจองลำดับที่2ได้นะครับเพราะว่าต้องยังไงเราก็ต้องให้สิทธิ์ท่านแรกก่อนนะครับจนกว่าท่านแรกจะกู้ไม่ผ่านหรือว่าไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตกแต่งเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับว่าสวย ส่วนตัวคือชอบมากบ้านหลังนี้นะครับเพราะมีส่วนต่อเติมด้านหลังที่อยู่ชั้น2แล้วทำให้บ้านเราหลังใหญ่มากขึ้นคือเนื้อที่58ตารางวาก็หลังใหญ่อยู่แล้วนะพอมาเจอส่วนต่อเติมก็ยิ่งหลังใหญ่มากขึ้นนะครับบ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศ ใต้นะครับบ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับขึ้นอยู่กับเขตหนองแขมกรุงเทพมหานครนะครับบ้านหลังนี้ผมขายไปที่3,600,000นะครับขายไปที่3,600,000ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจมาชมมาดูได้นะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับ กดติดตามนะครับช่อง YouTube เพจแล้วก็ Facebook บ้านมือสองด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอฝาก58 ตารางวาหลังนี้ไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ